สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แอนนี่สตอรี่ คลิปนี้มาต่อกันกับเคล็ดลับ การตกแต่งบ้านเสริมชะตาชีวิต ปลูกรักเสริมชีวิตกับฮวงจุ้ย อี พี สี่ ปลูกไม้มงคล ร่ำรวย มั่งคั่ง โชคดีกับผู้ที่เกิดวันพุธ คนที่เกิดวันพุธกลางวัน มักจะมีโรคประจำตัว ต้องคอยให้ความเกื้อหนุนจุนเจือกับคนในครอบครัวและญาติพี่น้องเสมอๆ ทั้งที่ไม่สามารถหวังพึ่งจากญาติพี่น้องได้ คนวันพุธมักจะมีเพื่อนฝูง คบค้าสมาคมกับบุคคลที่มีอายุหรือฐานะที่สูงกว่า เป็นคนใฝ่ทางศาสนา หากเป็นชาย หากเป็นชายและบวชเรียน จะเป็นที่เด่นดังมีชื่อเสียง เป็นที่เคารพนับถือจากผู้คนเป็นอย่างมาก ไม่มีดวงทางด้านการค้าขาย จึงควรที่จะทำงานด้านอื่นๆ จึงจะรุ่งโรจน์กว่าการค้าขาย โดยทั่วไปคนเกิดวันพุธจะมีอุปนิสัยที่ดี มีน้ำใจไมตรีดี มีเสน่ห์พูดจาเปิดเผยตรงไปตรงมา รักและซื่อสัตย์กับเพื่อนฝูง ชอบเรื่องบันเทิง ไม่ชอบความเคร่งเครียดของชีวิต บางครั้งอาจดูว่าคนเกิดวันพุธนี้เป็นคนที่เรื่อยๆเฉยๆ เอาแต่ความสะดวกความสบาย แต่ในความเป็นจริงแล้วนั้นไม่ใช่คนเกียจคร้านแต่อย่างใด ออกจะขี้น้อยใจ หูเบา เชื่อคนได้ง่าย ชอบเอาใจคนรอบข้าง บางครั้งทำอะไรก็มักจะไม่ค่อยคิดให้ละเอียด ค่อนข้างที่จะสะเพร่า ฉะนั้นคนที่เกิดในวันพุธควรระวังในเรื่องความเป็นคนใจอ่อนเชื่อคนง่าย และใจกว้างจนเกินไปสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืน ผู้ที่เกิดในวันพุธกลางคืน หรือวันราหู ผู้ที่เกิดวันนี้จะเป็นคนดื้อรั้น ไม่ฟังใคร และไม่ยอมที่จะปรับเปลี่ยนปรับปรุง ส่วนที่ไม่ดีของตนเองมากนัก เชื่อคนที่ไม่มีความจริงใจมากกว่า ที่จะเชื่อคนใกล้ชิดที่มีความจริงใจให้ ฐานะลุ่มลุ่มดอนดอน เงินทองไม่ค่อยพอใช้จ่ายอยู่เป็นประจำ แม้จะมีหลักทรัพย์ แต่ก็ไม่มีความเพียงพอ เป็นเหตุให้ถึงจะมีความรู้ความสามารถ มีความตั้งใจในการทำงานทำการใดๆ สูงอย่างไรก็ตาม แต่ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนัก คนเกิดวันพุธกลางคืน เหมาะที่จะประกอบอาชีพครูสอนศีลธรรม หรือวิชาช่าง จึงจะเป็นผลดี จะสามารถตั้งตัวได้เมื่อมีอายุมากแล้ว ไม้มงคลสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน มีอยู่หลายชนิดและเป็นไม้ชนิดเดียวกัน ควรเลือกที่มีดอกสีเหลืองจึงจะดี ดังนี้ หนึ่ง กล้วย เชื่อว่าผู้ปลูกจะร่มเย็นเป็นสุขกายสบายใจ สอง กวนอิม เชื่อกันว่าเมื่อปลูกกวนอิมในบ้านจะมีความเป็นมงคล มีฐานะที่ดีขึ้น เกิดความร่ำรวยมากขึ้น สาม กุหลาบ ควรปลูกพันธุ์ที่ให้ดอกสีเหลือง เพื่อก่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล ความสุขกายสบายใจ และมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต หน้าที่การงานดี มีความสง่าภาคภูมิ สี่ โกศล เป็นการสร้างบุญสร้างกุศล เสริมคุณงามความดี คุ้มครองให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ห้า ชบา ที่ถูกโฉลกควรเป็นสีเหลือง เชื่อว่าจะให้คุณในด้านหน้าที่การงาน จะมีความก้าวหน้า ไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆมาขัดขวาง หก ป๊วยเซียน ช่วยให้ชีวิตมีแต่ความโชคดีมั่งคั่ง เจ็ด พลูด่าง จัดเป็นไม้ที่เจริญงอกงามได้ง่าย เปรียบกับความเจริญงอกงามของชีวิต แปด ราชพฤกษ์หรือคุณ มีความเป็นมงคล ช่วยส่งเสริมให้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรี และมีสรรพคุณทางยาอีกมากมาย เก้า วาสนา ทั้งวาสนาราชินี ที่จะให้คุณด้านบุญที่สูงล้น มีโชควาสนาหรือวาสนา อธิษฐานที่เชื่อว่าจะทำให้เกิดความสุขความสมหวังตามดังที่ปรารถนาไว้ นอกจากนี้ยังมีมะละกออีกด้วย ก็ได้จบไปแล้ว การปลูกไม้มงคลสำหรับผู้ที่เกิดวันพุธทั้งกลางวันและกลางคืน ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมให้กำลังใจช่อง แอนนี่สตอรี่ ด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ